มาครับผม มื้อนี้มาพบกับเมนูซุปเห็ด เห็ดเฟืองเนาะครับเนาะ เห็ดเฟียง เห็ดเฟียงหรือเห็ดเฟืองอะไรครับ บ่แน่ใจคือกัน ภาษาบ้านเอิ้นเห็ดเฟียงเนาะครับเนาะ นี่ครับ หลังจากที่เราต้มเห็ดแล้ว จี่พริกจี่หอมแล้วครับ เราก็มาเริ่มตำครับ ตำพริก ตำหอมใส่กันเนาะ แล้วก็ใส่ต้นหอมซอยครับ เพื่อความหอมครับ แล้วก็ใส่ผงนัวครับ แล้วก็ตำครับ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งครับที่เฮ็ดง่ายๆครับ ผู้ใดก็สามารถเฮ็ดทานได้ครับ เฮ็ดง่ายๆครับนี่ อันนี้ผมสิเอาประมาณนี้นะครับเด้อ บ่เอาแหลกหลาย ก็จะประมาณนี้แหละครับ ในส่วนเห็ดของผมนะครับเด้อ ผมสิใส่ชิ้นแบบนี้เลยครับนี่ ชิ้นแบบนี้เลย ผมสิบ่หั่นเป็นชิ้นเล็กครับ เพราะว่าเวลาตำใส่กันเนาะ ผมว่าถ้าชิ้นเล็กมันจะเละเกินไป ผมเลยบ่ค่อยมักครับ ผมมักแบบเป็นตอนแบบบ่ค่อยนี่ปานใดครับ บ่ค่อยเละปานใด บ่ค่อยแหลกปานใดครับ เอาประมาณนี้ครับนี่ นะครับ หลังจากได้แบบนี้แล้วผมก็เอาน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้นะครับเด้อ เอามาหยอดลงจักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำปลาไปอีกหน่อยครับ แค่นี้ครับนี่เสร็จแล้ว นี่นะครับ แล้วคลุกให้มันเข้ากัน คนให้มันเข้ากันครับนี่ พอแล้วครับนี่ ส่ำนี้ล่ะ กินยามใดก็แซ่บครับนี่ ก็จัดจานเลยครับนี่ เสร็จแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ แซ่บคักครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะครับเนาะ เครื่องเคียงมีหมากแตงมีถั่วเนาะครับเนาะ ประมาณนี้แหละครับผม